สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สร้างความสุขมากๆเลยครับ ใครดูแล้วถ้ามายิ้มตามเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนจะต้องยิ้มตามแน่ๆเลยครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับ ดูให้จบเลยนะครับ มีความสุขมากๆเลยครับ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มได้เลยนะครับ ขอให้วันนี้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ ทำไมน่ารักขนาดนี้ <laughs> เอ๊ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก หนู หนูน้อยเอ้ย เด็กดีของแม่ นอนแข่งกับใคร ดูสินอนแข่งกับใคร ดูสิใครมานอนใกล้หนู สิ ใครมานอนใกล้ นี่ไง พี่ต้ม ต้มเอ้ย ต้ม ต้มนอนใกล้ใกล้แม่ใกล้น้อง ตาเอ ตาเอ อันมันยัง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  อันยัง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  อันยัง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 ปากที่เนี่ยเอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยตุ๊กตาน้อยของแม่ ตุ๊กตาน้อยของแม่ อืมอืมอืม ความสุขที่สุดเลยเนี่ยเห็นลูกๆมีความสุขเนี่ยฮะ มีความสุขที่สุดเลย เห็นตุ๊กตาน้อยที่ทำตาทำตาทำปากทำปาก โอ้ย เอาให้ใจละลายไปสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยเอสที เอาให้สุดๆไปเลย ทุกคนทำงานเจอน้องๆเอ้ยเจอน้องเข้าใหม่จะมีความสุขมากเลยนะครับ <laughs> ฟันขึ้นยาวแล้วเนี่ย มีความสุขมากเลยใช่ไหมครับ น้องเข้าใหม่อ่ะ ดูฟันใช่ไหมดูฟันชี้ ฟันขึ้นนะลูกเห็นไหม อันนั้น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 ดูทำหน้าดูทำหน้าเอ้ย เอฟ ซี จับ เอฟ ซี จับ เอฟ ซี หนูน่ารักไหมครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนครับผมน่ารักไหมครับ ขวัญใจ เอฟ ซี เนี่ยลูกหนูเป็นขวัญใจเลยนะลูกนะรู้ไหม หนูเป็นขวัญใจ เอฟ ซี เลยทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดูหนูอยู่ไหมลูก รู้ไหมครับ หนูรู้ตัวไหมเนี่ย เออซุปตาน้อยของแม่ อะซุปตาซุปตาหรือซุปหน่อไม้ <laughs> ซุปตาหรือซุปหน่อไม้ฮะ ฮะ อะซุปตาหรือซุปหน่อไม้ลูก เออ หนูจะเป็นชุบตาหรือชุบหน่อไม้หรือชุบมะเขือ ฮะ เอ้ย ดูสิเนี่ยดูสิดูฟันดูทำปากดูทำปาก ทุกคนเชื่อไหมว่าแม่แบบ อยู่กับเขาแบบว่า คือมันมีแต่ความสุขอะมันมีแต่เกิดความสุข มัน อืมบอกไม่รู้บอกไม่ถูกอะมีความสุขมากที่อยู่กับเขา ดูสิเนี่ย โอ้ย ดูสิเนี่ย ดูสิดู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 เขาทำดูเขาทำนี่แม่จับมือเขานะคะเนี่ยแม่จับมือ แม่จับมือเขานะเนี่ย ไม่ทำ รู้ไหมว่าแม่หอมแม่ฟัดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่หอมเขาก็นิ่งจมูกเขาเย็นจิ๊บมีน้ำ <laughs> จมูกเย็นจิ๊บเลยเวลาแม่หอมอ่ะ ไม่ใช่ไหมครับลูก ไม่ใช่ไหมครับ เออ ใช่ไหมครับผม คนเก่งของแม่ครับ ฟันกำลังขึ้นเนี่ยลูก ฟันเป็นหนุ่มแล้วนะ ฟันเนี่ย ดูฟันชี้ ฟันเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วครับ ดวงใจของแม่ ดวงใจของ เอฟ ซี ทุกๆคนเลย มีใครบ้างนะที่จะไม่รักเด็กน้อยคนเนี้ย ใครไม่รักก็แย่แล้ว <laughs> ใครไม่รักก็แย่แล้ว น่ารักจะขนาดเนี้ยใครเกลียดหนูลงคนนั้นต้องไปหาหมอแล้ว <laughs> ใครเกลียดหนูคนนั้นต้องไปหาหมอแล้ว หมอหมอตรวจที ดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำ น่ารักเหลือเกิน นอนอยู่ข้างแม่นะคะเพราะนอนกับแม่ แต่ถ้าแม่จะหลับจริงๆพี่คิมจะไปไว้ที่กรงเขานะคะ เพราะว่านอนกับแม่ไม่ได้เพราะว่ากลางคืนเขาต้องเข้าห้องน้ำ แล้วเขาก็ต้องเดินและตกเตียง <laughs> นอนนอนมองตากัน คนจะได้อิจฉาเรา อืมนอนมองตากัน ทุกคนจะได้อิจฉาเรา อย่าอิจฉานะ อย่าอิจฉาแม่นะ อิจฉาไปแม่ก็ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> อิจฉาแม่ฮะ <laughs> ไม่ต้องอิจฉาแม่หรอก <laughs> ไม่ต้องอิจฉาแม่หรอกครับ ทำนอนแล้วครับนอนแล้วครับ นอนแล้วครับปุ้ม หลับแล้ว เขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว แม่คุยจนหลับ ดูสิเนี่ย นอนซะเอเอ เอเอก่อนเอเอ เอเอ แม่ตาให้นอนไงลูก แม่ตาให้ลูกนอนไงครับ เอเอ เอเอ มือน้อยๆเนี่ยมือน้อยๆเนี่ยเอ้ย ผมนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายเขาทำตามแม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เก่งมากๆเลย เล่นหางเล่นหางนะต้มเล่นหางลุงต้ม <laughs> เล่นหางลุงต้ม ต้มเลี้ยงน้อง ต้มเก่งมากๆเลย ดูสิเนี่ยไม่รำคาญน้องด้วยเก่งมากๆเลย